สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดวิวคลิปรีวิวนะคะ ใน IG นะโดยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นให้ทุกคนเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาเนาะ แล้วพิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ตามนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เลือกลิงก์แรกไปเลยนะ ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะแต่ถ้าใครที่ไม่มีสมาชิกนะคะ ก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ มาที่สมัครใช้งาน ขั้นตอนก็ง่ายๆเลย ชื่อผู้ใช้จะตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่ make ขึ้นมาเองได้นะ แล้วก็รหัสผ่าน จากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย แต่ถ้าใครนะคะที่มีบัญชี Google อยู่แล้วนะคะ ก็สมัครใช้งานด้วยบัญชี Google ได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้เลย วันนี้นะคะต้องการที่จะเพิ่มยอดวิวนะคะของ IG ก็เลือกไปที่ IG ตรงนี้เลยนะคะ นี่เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะคะ ก็คือเพิ่มยอดวิวคลิปรีวนะ เสร็จแล้วให้เลือกบริการที่ต้องการได้เลย เมื่อเลือกทุกอย่างครบหมดแล้วนะคะให้ทุกคนนะคะกลับไป Copy ลิงก์หน้าคลิปรีวที่เราต้องการได้เลยนะคะ ก็คือเอาเป็นโพสต์นี้นะ Copy ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็นำลิงก์มาวางนะ จากนั้นให้เลือกจำนวนที่เราต้องการนะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ 100 นะ ก็ไป 200 ก็พอนะคะเวลาเฉลี่ยของเราอยู่ที่ 6 นาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณนี้เลย จากนั้นให้กดส่งนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวๆแบบนี้มาให้เลยนะ และสำหรับท่านใดนะคะที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมเนาะ ก็สามารถที่จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนหมวดหมู่กับบริการด้วยนะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนแบบเมื่อกี้ได้เลยนะคะ สำหรับสมาชิกใหม่นะที่เพิ่งเข้ามาใช้งานยังไม่รู้วิธีการเติมเงินเนาะ ก็มาที่การเติมเงินก่อนนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีทั้งหมด2ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกก็คือสแกน QR code นะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่10 บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งนะ และเมื่อเติม 2,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 5% นะคะ ส่วนอีกหนึ่งช่องทางก็คือนี่เลย 2 อังเปา Wallet นะสำหรับใครที่ใช้ True Money Wallet เนาะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่10 บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะ เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 2% นะคะ เรามาดูที่บริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลยนะคะ ทั้ง Facebook IG TikTok นะคะ Twitter YouTube มีให้ครบเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีการรวบรวมบริการที่รวดเร็วมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีทั้งราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดราคาเวลาเฉลี่ยก็มีคำอธิบายให้ด้วยนะ สามารถจิ้มไปที่คำอธิบายนะคะ แล้วก็สร้างคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ตนเองก็มาได้ ก็เข้ามาดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณยอดคงเหลือของออเดอร์นะคะ ปริมาณแล้วก็สถาน บริการแล้วก็สถานะออเดอร์นะ ว่าอยู่สถานะไหนเขาก็จะขึ้นแจ้งแบบนี้เลยนะ แต่ถ้าเกิดมีสถานะไหนที่ถูกยกเลิกแบบนี้นะคะ เงินที่เราได้ซื้อออเดอร์ไปนะคะ ก็จะเด้งคืนเข้าสู่ user ของเรานะ ต่อมาช่องทางการติดต่อแอดมินนะคะ เป็นช่องทางการส่งตัวนะคะ เลือกหัวเรื่องที่เราต้องการเลยไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อการชำระเงินหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็สามารถที่จะมาติดต่อแอดมินผ่านช่องทางนี้ได้เลย จะมีแอดมินตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทาง Affiliate นะคะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆเลย เพียงแค่ Copy ลิงก์ตรงนี้นะ แล้วส่งให้เพื่อนเรานะคะ หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนนะคะ ได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการนะคะ คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นทันที 5% กันเลยนะคะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทกันเลย และนี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ Spesmm ลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะเดี๋ยวเราพาทุกคนนะคะ กลับไปดูกันดีกว่าค่ะว่าตอนนี้ยอดวิวของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้ยอดวิวของเราอยู่ที่ 50 วิวนะคะ ขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ หลังจากที่เรารีไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดวิวเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีแถมขึ้นมาให้ด้วยนะคะ เราสั่งซื้อไปทั้งหมด 200 ใช่ไหมคะ จะขึ้นมาเป็น 600 เลยก็คือแถมมาให้ตั้ง 400 เนี่ย ก็ถือว่าบริการดีมากๆเลยเนาะสำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ สามารถที่จะจิ้มลิงก์เข้ามาใช้งานกันได้เลยนะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ